สวัสดีค่ะชาวสวนยางทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องยางพาราเนาะค่ะ ยางพาราในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะคาดว่าราคาจะปรับตัวขึ้นสูง มีเสถียรภาพในช่วงปลายปีเด้อค่ะ ถึงต้นปี 69 ปัจจัยหลักๆก็คือความต้องการใช้ยางโลกที่เพิ่มขึ้นเนาะค่ะ จากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมต่อเนื่อง มื้อนี้ก็ได้มาแจ้งราคายางพาราก้อนเนาะค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาซื้อยาง ราคานี้เป็นราคาที่ซื้อขาย ณ โรงงาน และอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับการผันผวนของตลาดเนาะค่ะ ส่วนยางก้อนถ้วยของชาวสวนอาจมีเปอร์เซ็นต์ยางแตกต่างจากยางก้อนถ้วย DRC 100% เนาะค่ะ ทำให้ราคาก็จะแตกต่างกันไปด้วย มื้อนี้สิมาแจ้งราคายางพาราให้กับพี่น้องได้ฟังเนาะค่ะ ให้ได้ชมเบิ่งว่าเขารับซื้อกันจักบาท ยางพาราวันที่ 26 กันยายนเนาะค่ะ ชนิดน้ำยางสด 54.80 ต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาทจุด 85 สตางค์ค่ะ แล้วก็ยางก้อนถ้วย DRC 50 26.92925 คงตัว แล้วก็ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% เนาะค่ะ จะอยู่ในราคา 58 บาท 80 สตางค์ 61 บาท 80 สตางค์เนาะค่ะ อันนี้คือราคายาง การประเมินสถานการณ์ราคายางของไทย จะขยับขึ้นเนื่องจากหลายปัจจัยหนุนที่ให้บริการจัดการด้วยกลไกเนาะค่ะ จากการตลาดประสบผลสำเร็จ คาดภายในปี 69 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 เนื่องจากการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมในประเทศจีนเนาะค่ะ และอินเดีย ทำให้ความต้องการยางธรรมชาติทั้งสองประเทศเพิ่มขึ้น 2.5% และ 3.4% ตามลำดับกันค่ะ ความปริมาณความต้องการใช้ยาง หรืออุปกรณ์ หรืออุปสรรคกว่าปริมาณการผลิตยาง หรืออุปทาน ยางพาราปีนี้จะปรับตัวขึ้นสูงกลไกทางการตลาด โดยประเทศไทยยังคงเป็นประเทศผู้ส่งออกยางสูงสุดประมาณ 4 ล้านตันเนาะค่ะ รองลงมาเป็นเวียดนาม 2 ล้านกว่าตัน และอินโดนีเซีย 1 ล้านตัน ข้อมูลการส่งออกยางพาราไทยของทางช่วง 5 เดือนแรกของปี 2568 จะปรับตัวเพิ่มขึ้น 22.3% ตามราคาส่งออกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น คาดว่ารายได้อุตสาหกรรมยางพาราในปี 2568 มีแนวโน้มหดตัว โดยมีปัจจัยลบจากเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มเติบโตชะลอลง และปริมาณผลผลิตยางพาราโลกที่มีแนวโน้มฟื้นตัว กดดันให้ราคายางพาราปรับตัวลดลง ราคายางพารากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 27 กันยายน 2568 น้ำยางรถคงตัว ดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ชนิดน้ำยางสดจะรับซื้อ 54.80 สตางค์ อันนี้คงตัวอยู่ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาท 85 สตางค์นะคะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 26.925 คงตัวอยู่นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% 58 บาทจุด 80% มาที่ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน 61 บาทจุด 80 สตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ